ค่ะหลังจากที่เมื่อกี้นะคะ เราได้เรียนวิธีการทำน้ำต้มยำข้นนะคะ จากคุณแม่นุชนาธแล้วนะคะ แล้วก็จะนำมาผสมผสานกับตัวชิตาเกะผงน้ำสลัดของเรานั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะคะ
ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำเนื้อเห็ดค่ะมาปั่นรวมกันกับน้ำต้มยำค่ะ ปั่นให้ได้เนื้อสัมผัสที่ละเอียดเลยค่ะ ค่ะพอได้เนื้อสัมผัสที่ละเอียดแล้วนะคะ เราจะนำมาเทใส่ภาชนะค่ะ ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำส่วนประกอบค่ะมาปั่นให้เข้ากันโดยจะมีไข่แดงค่ะ มัสตาร์ดค่ะ เกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ปั่นให้ได้เนื้อสัมผัสที่เหมาะสมเลยค่ะ พอปั่นได้เนื้อสัมผัสที่เหมาะสมแล้วนะคะ เราจะนำเนื้อเห็ดที่เราปั่นเอาไว้ค่ะ มาเทใส่ ตามด้วยฟักทองค่ะ อะโวคาโดค่ะ ปั่นรวมกันจนได้เนื้อสัมผัสที่ละเอียดเลยค่ะ ค่ะเมื่อปั่นเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะนำมาเทใส่ภาชนะค่ะ
ค่ะซึ่งนี่นะคะจะเป็นการผสมผสานอาหารไทยระหว่างน้ำสลัดชิตาเกะนะคะ กับน้ำต้มยำซึ่งจะเป็นยังไงต่อไปรอรับชมกันได้เลยนะคะ วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ